มีศาสนาบางศาสนาที่แท้จริงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นเรื่องของความจริง แต่คำอธิบายนั้นไม่เพียงพอ เห็นเป็นของงมงายไปเสียก็มี จึงต้องอธิบายกันเสียใหม่ ให้เข้าถึงความจริงของศาสนานั้นๆยิ่งขึ้น ก็เป็นเหตุให้เกิดความ เข้าใจหรือความพอใจกันใหม่ อาจจะรับนับถือศาสนานั้นได้ ขึ้นมาอีกยุคหนึ่งดังนี้ก็มี เพราะฉะนั้นจึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่ศาสนาแต่ละศาสนา จะได้ปรับปรุงวิธีสอนวิธีอธิบาย ในศาสนาแห่งตนแห่งตน ให้เป็นที่เข้าใจได้ สำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้ ก็จะเป็นการช่วยให้โลกนี้ มีศาสนาเป็นเครื่องคุ้มครองมากขึ้นนั่นเอง จึงหวังว่า แต่ละคนที่นับถือศาสนาแต่ละศาสนา จะได้ทำความเข้าใจในศาสนาของตนของตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนเรียกว่ามนุษย์ทุกคนมีศาสนา ในที่สุดก็จะค่อยๆหมุนไปสู่ความสงบสุขได้โดยไม่ยากเลย แต่ถ้าเกิดดูถูกดูหมิ่นศาสนาเสียแล้ว โลกนี้ก็จะเต็มไปด้วยความมืดมน อันจะนำมาซึ่งความทุกข์ส่วนบุคคล และการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเป็นความทุกข์ร้อนของส่วนรวม เป็นความทุกข์ของโลกทั้งโลกไปก็ได้ สิ่งที่เรียกว่าศาสนามีความสำคัญอยู่ดังนี้ เราทั้งหลายก็ช่วยกัน ทุกวิถีทาง ตามที่จะช่วยกันได้ ให้ศาสนานั้นยังคงมีอยู่ เป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดหน่วง ในการเป็นอยู่แห่งตนแห่งตน ให้โลกนี้มีศาสนาให้จนได้ที่นี้สำหรับเราพุทธบริษัททั้งหลาย ก็มีการกระทำ อย่างนี้อยู่แล้วเป็นประจำ และพยายามกระทำให้มีความ มั่นคงแน่นแฟ้นเป็นปึกแผ่นยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้น การทำวิสาขบูชาในวันนี้เช่นวันนี้ ก็ควรจะได้มีการกระทำให้ก้าวหน้า ไปตามส่วนคือให้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น ให้มีความเชื่อความเลื่อมใสเพิ่มขึ้น ให้มีความแน่นอน ให้มีความแน่ใจให้มีความกล้าหาญ ให้มีความภาคเพียรในการที่จะปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ในที่สุดก็เรียกว่า ตัวของศาสนานั้น ยังคงมีอยู่ ในหมู่มนุษย์ ที่เป็นพุทธบริษัท ไม่ใช่เมียงไม่ใช่มีอยู่แต่เพียงพิธีรีตอง การที่มีแต่เพียงพิธีรีตองนั้น ช่วยอะไรได้น้อยเกินไป แล้วก็จะงอนแง่นคลอนแคลนได้ ในที่สุด การทำพิธีนั้นก็นับว่าเป็นการดี ถ้าหากว่าทำด้วยความรู้ความเข้าใจ การประกอบพิธีนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แต่ถ้าทำอย่างงมงาย กลายเป็นรีตองไปแล้ว มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรนัก สิ่งที่เรียกว่าพิธีเป็นอย่างหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าพิธีรีตองนั่นเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกัน เราก็ทำ พิธีวิสาขบูชาเช่นวันนี้ ฟังดูเถิดว่าจะต้องทำให้ถูกต้องตามวิธี ไม่ใช่ทำพอเป็นเพียงพิธีรีตอง พอสักว่าให้ทำแล้วก็แล้วแล้วกันไป การที่จะทำให้ถูกวิธีนั้น มีความสำคัญอยู่ตรงที่มีความเข้าใจ ในสิ่งที่ตนกำลังกระทำนั้นอย่างเพียงพอ เมื่อพุทธบริษัท จะกระทำพิธีวิสาขบูชา ก็ต้องมีความเข้าใจใน สิ่งนี้ อย่างน้อยก็ในคำคำนี้ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็มีจิตใจที่สว่างไสวในการกระทำ แล้วก็เพิ่มพูนความเชื่อความเลื่อมใส ในสิ่ง ที่กระทำ ในวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งการกระทำ หรือในบุคคลอันเป็นที่ตั้งแห่งการกระทำคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกครั้งที่กระทำ เมื่อเป็นดังนี้ก็เรียกว่าทำถูกต้องตามพิธี เป็นการประกอบพิธีวิสาขบูชา ที่มีความหมาย มีความสำเร็จประโยชน์ โดยสมควรแก่ความเป็นพุทธบริษัทของเรา เพราะฉะนั้น ก่อนแต่ที่จะกระทำพิธีวิสาขบูชา อย่างน้อยที่สุดก็จะต้องระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ซึ่งเป็นผู้ที่เรา กระทำ พิธีวิสาขบูชาอุทิศพระองค์ หมายความว่าเรากระทำพิธีวิสาขบูชานี้ กระทำอุทิศพระพุทธเจ้า และการกระทำนี้เนื่อง กับพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ โดยตรงแต่ผู้เดียว ดังที่เราทราบกันแล้วทราบกันอีก อยู่เสมอว่า วันวิสาขบูชานี้ เป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้ และเป็นวันปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความสำคัญอยู่สามประการ ในคำคำนี้ คือเป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้และเป็นวันปรินิพพาน แล้วยังมีความอัศจรรย์หรือเป็นปาฏิหาริย์ ด้วยเหตุที่ว่า เหตุการณ์ทั้งสามอย่างนี้มีพ้องกันในวันเดียวกัน คือวันเพ็ญ ในแห่งเดือนวิสาขะ เช่นวันนี้